ทำมันเนี้ยไม่ใช่ไม่ได้บุญนะ
โอเคสวัสดีครับ นะครับเพื่อนๆที่ได้ดูคลิปนี้อยู่นะครับวันนี้ผมมีข้อมูล อ้างอิงนะครับข้อมูลจากท่านผู้รู้นะครับ ที่ อยู่ในวงการพระเครื่องมาหลายสิบปีนะครับ ได้ เมตตาเล่าประวัติของเหรียญกงจักร หลวงพ่อแช่มวัดตาก้อง ที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ ว่ามีประวัติเป็นมายังไงก่อนอื่นต้องต้องแจ้งงี้ก่อนว่าเหรียญนี้นะครับนักสะสมหลายๆคนอาจจะยังไม่เคยเห็นหรือถ้าเคยเห็นแล้วก็จะตีว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญที่ไม่นิยมกันนะครับบางคนก็ตีเก๊ไปเลยนะครับแต่ข้อมูลที่ หลายๆคนไม่ทราบนะครับวันนี้ผมจะอธิบายให้ฟังจากการที่ ท่านเมตตาเล่าให้ผมฟังนะครับเหรียญนี้ถูกสร้างขึ้นนะครับ ในปีสองสี่แปดสี่นะครับเป็นปีเดียวกับรุ่นหลวงพ่อแช่มวัดตาก้องที่ได้รับความนิยมในตลาดตอนนี้นะครับแต่ผู้สร้างนั้นเนี่ย นะครับท่านเป็น มหาดเล็กของ สมเด็จพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกนะครับคือหลวงภูมินะครับท่านได้สร้างเหรียญนี้ขึ้นมาตอนแรกนะครับโดยการทดลองหล่อขึ้นมานะครับเมื่อหล่อขึ้นมาแล้วปรากฏว่าการหล่อสมัยก่อนเนี่ยอาจจะยังไม่ใช่โรงงานหรือว่า เชี่ยวชาญนะครับดังนั้นเหรียญหล่อออกมาจึงไม่สวยท่านก็เลยเปลี่ยนมาเป็นการปั๊มนะครับซึ่งในช่วงนั้นก็ปั๊มออกมาหลายเนื้อนะครับก็ในในท้องตลาดอาจจะ เห็นอยู่หลายเนื้อแต่ตอนนี้ที่ผมมีมีสองเนื้อนะครับก็คือน่าจะเป็นเนื้อฝาบาทกับทองแดงเนื้อทองแดงให้เห็นนะฮะ หลังจากที่ท่านสร้างขึ้นมาแล้วเนี่ย สิ่งที่ ใช้อ้างอิงได้เลยนะครับว่ารุ่นนี้มีจริงก็คือ ท่านได้เอาเหรียญรุ่นนี้ออกที่วัดชนะสงครามนะครับ ดังนั้นเนี่ยหลายๆคนที่เคยผ่าน ความรู้ด้านนี้มาหรือว่าเป็นผู้ที่อายุเยอะหน่อยก็น่าจะคุ้นเคยนะครับสำหรับนักสะสมรุ่นใหม่อาจจะไม่คุ้นเคยนะครับ สิ่งที่สำคัญของแตกต่างระหว่างเหรียญที่ได้รับความนิยมกับเหรียญรุ่นนี้ มีจุดแตกต่างกันที่ด้านหลังนะครับซึ่งเป็นข้อมือของพระราหูเหรียญที่นิยมในตลาดเนี่ยจะมีจุด ที่ข้อมือพระราหูอยู่สี่จุดนะครับส่วนเหรียญรุ่นแรกที่ผมให้ดูในในคลิปนี้จะมีจุดข้อมือที่พระราหูอยู่สามจุดนะครับ นักสะสมหลายๆคน ที่มองเหรียญรุ่นนี้ว่าไม่นิยมหรือเก๊เนี่ยแล้วไม่อยากเก็บนะครับก็ส่งมาให้ผมได้นะผมยินดีรับเช่าในราคามิตรภาพนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย หลายท่านไม่รู้นะครับว่าว่าประวัติการจัดสร้างของเหรียญรุ่นนี้จริงๆแล้วเนี่ยค่อนข้างหายากแล้วก็สำคัญมากๆนะครับ ในเชิงพุทธคุณไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วนะครับเพราะว่าหลวงภูมิท่านสร้างพระ โดยส่วนใหญ่ก็ใช้คำว่าพิธีดีแล้วก็ท่านก็ทำอย่างพิธีพิถันทุกรุ่นนะครับ ถ้าใครมองว่าเหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญเก๊และมีใครครอบครองก็อยากให้ลองเอาข้อมูลที่ผมบอกกล่าวในวันนี้ฮะลองไปหาศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ท่านมีของดีอยู่แล้วก็เก็บไว้นะครับโอกาสหน้าก็คงเอาข้อมูลจากด้านอื่นมาแชร์ให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากครับสวัสดีครับ